สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ไทยไม่รอนานประเดิมเหรียญแรกศึกเอเชียนเกมเรียบร้อยแล้ว นันธิดา กระจ่างแจ่ม ปริษา แช่มพุทรา คว้าเหรียญทองแดง กีฬาพายเรือ 2,000 เมตร ประเดิมเหรียญรางวัลแรกให้ทัพนักกีฬาไทยในศึกเอเชียนเกม 2022 วันนี้ 24 กันยายน 2566 การแข่งขันกีฬาพายเรือศึกเอเชียนเกมครั้งที่ 19 หางโจวเกม ณ เมืองหางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน นักกีฬาพายเรือทีมชาติไทย ลงแข่งขันประเภทเรือพายสองฝีพายหญิง ระยะ 2,000 เมตร รอบชิงชนะเลิศที่ฟูหยาง วอเตอร์สปอร์ตเซ็นเตอร์ นันธิดา กระจ่างแจ่ม และปริษา แช่มพุทรา สองนักกีฬาพายเรือของไทยที่อยู่ในลู่สอง โดยทั้งสองคนช่วยกันพายเข้าเส้นชัยเป็นอันดับ 3 เวลา 7 นาที 21 วินาที ด้วยเวลา 7.21.70 นาที ได้เหรียญทองแดง เหรียญทองเป็นลู่ซีหยู กับเซินซวงเหมย นักกีฬาเจ้าภาพทำเวลาได้ 7.03.41 นาที ส่วนเหรียญเงินเป็นของมาซา จาวอ และนารูซี ทาเซ คาน นักกีฬาจากอิหร่าน ทำเวลาได้ 7.17.08 นาที ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ